พบผมอีกครั้งนะครับเจ RegentHome Car ครับแบรนด์ Suzuki นะครับซึ่งคันนี้นะครับต้องบอกเลยเป็นรถที่ปีใหม่มากๆนะครับเรามีการอัปเกรดในส่วนของล้อแม็กมาให้นะฮะมีการอัปเกรดติดตั้ง C-bar มานะครับคุณผู้ชมดูเม็ดอาร์คต่างๆคุณผู้ชมสวยๆนะครับเรียงชิดติดกัน คานหน้าสวยๆนะครับพร้อมใช้งานพร้อมกับสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบคันนะครับปกติ ABS ขึ้นรูปมาเนี่ยยังไม่เป็นการหุ้มหนังนะแต่อยากให้ดูสภาพนิดนึงคุณผู้ชมครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้อยู่ที่ Regent Home Car นะครับก็ผมอีกครั้งนะครับเจ Regent Home Car ครับวันนี้ผมมีรถหนึ่งคันมานำเสนอนะฮะเป็นรถแนว Eco Car นะครับแนวแฮชแบ็กนะฮะ5ประตูแบรนด์ Suzuki นะครับซึ่งคันนี้นะครับต้องบอกเลยเป็นรถที่ปีใหม่มากๆนะครับปีเป็นโมเดลปี 2023 นะฮะและเลขไมล์ของเขาคุณผู้ชมครับเพียงแค่ 30,000 กิโลเท่านั้นนะ ก่อนดูคลิปเต็มคุณผู้ชมครับรบกวนนิดหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ไปด้วย เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับจากทาง Regent Home Car ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ interior ด้านหน้าของตัวรถกันเลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้นะเรามีการนะครับอัปเกรดในส่วนของชุดแต่งมาให้แล้วรอบคันนะครับเดี๋ยวผมจะพาวนดูนะครับทั่วทั้งคันเลยนะฮะมาเริ่มที่บริเวณด้านหน้าครับตรงนี้คือเป็นการมีการ minor change มาเรียบร้อยแล้วเนาะจากทาง Suzuki นะครับอย่างกระจังด้านหน้าผู้ชมสังเกตเห็นไหมนะฮะจะมีในส่วนของสีดำนะฮะตัดกับคิ้วโครเมียมพร้อมกับโลโก้ Suzuki ขนาดใหญ่นะครับระบบไฟของเขานะฮะอันนี้ยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับยังไม่เป็น LED นะแจ้งให้ทราบไปก่อนนะครับแต่เบื้องต้นครับจะมีเป็นไฟ daytime running light นะครับอยู่บริเวณไฟ fog lamp คู่หน้านะครับครบๆเลยนะฮะสภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับไม่มีคราบสะเก็ดหินนะฮะหรือแตกรายงาใดๆทั้งสิ้นครับ นี่คือเอาไปนี่คือไม่ต้องทำอะไรเลยผู้ชมสวยๆเลยนะฮะสองฝั่งนะครับผมไม่มีรอยแตกใดๆทั้งสิ้นเนาะขยับไปผู้ชมครับมาดูทางด้านข้างของตัวรถกันนะฮะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับเรามีการอัปเกรดในส่วนของล้อแม็กมาให้นะฮะเป็นแม็กขอบ 15 นิ้วครับนะฮะสีดำเป็นแม็กแต่งนะในส่วนด้านยางนะครับเบิกมาให้ใหม่เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับพร้อมกับจะมีบริเวณเขาเรียกว่าซุ้มล้อนะฮะหน้าหลัง เพื่อรับกับทางกันชนหน้าครับเป็นชุดแต่งรอบคันตรงรุ่น Swift นะครับ มาดูในส่วนของช่วงล่างกันหน่อยนะฮะช่วงล่างต่างๆคุณผู้ชมดูนะครับโช้คเดิมนะฮะไม่มีคราบสนิมใดๆทั้งสิ้นนะพร้อมใช้งานดอกยางยังลึกๆอยู่นะครับใช้งานอีกยาวๆนะฮะสะเก็ดหินสะเก็ดเหินอะไรไม่มีนะครับขยับมาถัดไปนะครับทางด้านข้างของตัวรถนะฮะกระจกของเขานะครับพับปรับไฟฟ้านะฮะสวยๆเลยสีเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัดด้วยสีดำเล็กน้อยนะฮะมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถครับมีเบ้ามือเปิดสีโครเมียมมาให้พร้อมกับปุ่ม Smart Entry นะครับผมขึ้นลงรถสามารถกดได้ผ่านปุ่มนี้นะครับทางด้านข้างครับ side skirt ของเขานะฮะสีดำสวยๆนะฮะขยับมาทางด้านหลังคุณผู้ชมแม็กสวยๆไม่มีร่องรอยการเบียดฟุตบาทนะครับผมแม็กขอบ15 นิ้วแต่งสวยๆเลยนะครับช่วงล่างด้านหลังดูนะฮะเดิมๆนะครับไม่มีคราบสนิมใดๆทั้งสิ้นนะครับดอกยางลึกพร้อมใช้งานนะครับ อัปเกรดเพิ่มเติมมานะครับผมคือบริเวณ ฝาถังน้ำมันนะครับเป็นตรงรุ่น Swift เป็นของ after market นะครับอัปเกรดมาให้เรียบร้อยนะฮะ ขยับมานะครับทางด้านท้าย ด้านท้ายบอกเลย พร้อมใช้งานมากสวยงามมากนะครับคุณผู้ชมจะเจอกับ diffuser ขนาดใหญ่นะฮะเป็นสีดำสวยงามมาก พร้อมกับมีไฟเบรกดวงที่ 3 นะใช้งานได้ปกตินะครับนะฮะทางด้านบนจุดที่สังเกตทุกผู้ชมดู เพื่อความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะฮะจะมีสปอยเลอร์มาให้ขนาดใหญ่นะครับเป็นสีดำตัดกับสีแดงนะฮะเสาอากาศเป็นแบบสั้นหลังคาด้านบนเดิมไม่มีคราบสีแลกเกอร์ลอกนะครับ ไฟด้านหลังเป็น LED นะฮะสวยงามมากโลโก้อยู่ครบครับโลโก้ Swift นะฮะโลโก้ซูซูกิ ต่างๆเนี่ยสวยงามมากไฟด้านท้ายเนี่ยฝั่งซ้ายมือนะครับมีตำหนิเล็กน้อยเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝาท้ายนิดหนึ่ง มาดูภายใต้ฝาท้ายกันคุณผู้ชมนะฮะอันนี้เจ้าของเก่าต้องแจ้งก่อนเลยนะครับมีการอัปเกรดติดตั้ง C-bar มานะครับแต่ถ้าเกิด C-bar ส่วนใหญ่คุณผู้ชม ถ้าเกิดส่วนใหญ่เขาติดตั้งกันนะอาจจะต้องมีการเจาะตัวรถนิดหนึ่งนะครับแต่คันนี้ไม่ได้เจาะนะผมแจ้งก่อน ไม่ได้เจาะนะครับเป็นการยึดกับตรงหู belt นะครับผม ทั้งสองฝั่ง นะฮะกรณีคุณผู้ชมไม่ชอบนะฮะเดี๋ยวเราเอาออกให้ได้ไม่ใช่ปัญหานะครับ ด้านหลังพื้นที่ฝาท้ายจะประมาณนี้ครับเก็บสัมภาระต่างๆ ได้จุใจเนาะตามสไตล์รถแฮชแบ็กนะครับสวยงามมากนะฮะมาดูโครงสร้างฝาท้ายหน่อยนะครับว่ามีโดนมาหรือเปล่าผู้ชมนะฮะลูบไปนะครับซีลซิลิโคนต่างๆเดิมจิกไปนะครับมีรอยเล็บสวยๆเลย ซีลต่างๆเรียบเนียนนะครับสำหรับใครที่กำลังตามหาเนาะรถแฮชแบ็กสักคันมาใช้งานครับผมฝากคันนี้นะไว้เป็นพี่พิจารณา1คันนะครับสำหรับตัว Suzuki Swift นะแล้วก็โชว์รูมของเราผู้ชม ตั้งอยู่บริเวณกรุงเทพมหานครนะครับราชพฤกษ์ตลิ่งชัน เปิดทำการทุกวันนะฮะตั้งแต่ช่วง8โมงครึ่งจนถึง5โมงครึ่งครับอ่ะขยับไปดูส่วนต่อไปผู้ชม ทางด้านขวามือกันบ้างนะฮะมาดูล้อแม็กก่อนเลยนะครับผมมีการเบียดฟุตบาทไหมนะครับ แม็กสวยเดิมผู้ชมนะฮะพร้อมใช้งานช่วงล่างต่างๆเดิมสนิท ไม่มีคราบสนิมนะครับสีสวยมากนะครับสีได้เป็นสีขาวนะครับคันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นในด้านของตัวรองท็อปนะครับ รหัสรุ่นย่อยของเขาจะเป็น 1.2 gl นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ให้ดูโครงสร้างสักเล็กน้อยครับ บริเวณนะฮะ ฝั่งคนขับนะครับมาดูกระดูกงูกันนะครับ ดึงให้ดูสดๆแบบนี้เลย นะครับผู้ชมดูเม็ดอาร์คต่างๆผู้ชม สวยๆนะครับ เรียงชิดติดกันนะฮะ สวยงามมากนะครับผมสำหรับใครที่กำลังตามหาแฮชแบ็กสักคันหนึ่งนะ Swift นี่ออปชั่นมีมาให้ในระดับหนึ่งราคาก็ประหยัดกว่าป้ายแดงนะครับไปประมาณ 50% แล้วนะฮะส่วนต่อไปผู้ชม ประตูด้านหน้านะครับน็อตต่างๆเดิมนะครับไม่มีการแกะถอดไขเปลี่ยน บริเวณแป้นเบรกแป้นคันเร่งคุณผู้ชมไม่มีคราบสนิมนะครับรถคันนี้ไม่เคยโดนน้ำมาแน่นอนนะครับบริเวณเสานะครับตรงซอกนะคุณผู้ชม ดูความเดิมนะครับมอก.ต่างๆเดิมโรงงานมีให้อยู่นะครับผมสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับน็อตบริเวณเสา ท่าประตูเดิมนะครับไม่มีร่องรอยการแกะขยับถอดไขเปลี่ยนสติกเกอร์เพจต่างๆคุณผู้ชมครับอยู่ครบๆเลยนะไม่ต้องกลัวว่ามีการดัดแปลงโครงสร้างตัวถังมาอะไรใดๆทั้งสิ้นครับผม ส่วนต่อไปคุณผู้ชมครับที่เราจะมาดูกันนะฮะก็คือภายใต้ฝากระโปรงนะครับผมเครื่องยนต์ของ Suzuki Swift คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบนะฮะ 1,200 ซีซีนะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันของเขานะฮะที่ทำได้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนะครับที่ทางโรงงานโอเคมาอยู่ที่ประมาณ 15-17 โลลิตรครับถือว่า ประหยัดน้ำมันในระดับหนึ่งนะกับเครื่อง 1,200 นะครับแล้วก็สมรรถนะการขับขี่เนี่ยสนุกสนานแน่นอนนะครับมาดูโครงสร้างกันสักเล็กน้อยคุณผู้ชม นะฮะมาเริ่มที่บริเวณเบ้าโช้คนะครับ เบ้าโช้คต่างๆเดิมนะครับสีบางเดิมนะฮะน็อตฝากระโปรงหน้า ไม่มีร่องรอยการแกะขยับถอดไขเปลี่ยน นะครับนะขยับมาบริเวณตรง body นะครับด้านข้างของตัวรถตรงแก้มนะ แก้มต่างๆเดิมนะครับไม่มีร่องรอยการแกะถอดไขเปลี่ยนนะครับไฟไม่มีการแกะเช่นเดียวกันกิ๊บล็อกเดิมนะครับคานหน้าคุณผู้ชมดู คานหน้าสวยๆนะครับพร้อมใช้งานพร้อมกับสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบคันนะครับห้องเครื่อง นะฮะคุณผู้ชมดูความเดิมแล้วกันนะครับไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มย้อยใดๆทั้งสิ้นนะครับรถคันนี้เครื่องไม่ดังควันไม่ไหลแน่นอนเอาไปนะสบายๆกับเครื่องเลขไมล์ 30,000 กิโลคุณผู้ชมผมมองว่าอันนี้คือสภาพไมล์ 30,000 นะครับอ่ะดูส่วนต่อไปนะครับผมคือบริเวณกระโปรงหน้านะครับหนูน็อตเดิมสนิททุกจุดนะแก้มเกิมสวยงามมากนะครับ ขยับไปทางด้านบนคุณผู้ชม ฉนวนกันความร้อนเดิมนะครับนี่ไมล์ 30,000 ต้องประมาณนี้ผู้ชมครับต้องไม่เก่าจนเกินไปแล้วก็ไม่ใหม่จนเกินไปอันนี้คือตามการใช้งานนะครับ ตามการใช้งานนะฮะนี่สวยๆพร้อมใช้งานเลยนะครับ บริเวณฝากระโปรงด้านบนนะครับซีลซิลิโคนขออนุญาตนะ ครับจิกไปนะครับมีรอยเล็บ สวยๆเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังตามหารถแฮชแบ็กนะผมฝาก Swift คันนี้ไว้พิจารณาด้วยนะครับซึ่งราคาของเขานะ ประหยัดกว่าป้ายแดงนะครับไปถึง 300,000 แล้วเนาะเลขไมล์ 30,000 กิโลนะครับ rate ผ่อนต่อเดือนเนี่ยถ้าเกิดกรณีคุณพี่จะฟรีดาวน์นะ จะผ่อนอยู่สักประมาณ 6,000 นะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็โชว์รูมของเรานะฮะตั้งอยู่บริเวณกรุงเทพมหานครนะครับราชพฤกษ์ตลิ่งชันเปิดทำการทุกวันนะฮะตั้งแต่ช่วง 8:30 นถึง 5:30 นนะครับหรือถ้าเกิดคุณผู้ชมนะฮะสะดวกมาหลัง 5:30 นนะฮะเงื่อนไขไม่ยากครับเพียงแค่ทำการนัดหมายทางทีมเซลล์ไว้เนาะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ครับ standby นะฮะรอให้ความช่วยเหลืออยู่นะครับผมสงสัยข้อมูลเพิ่มเติมครับด้านล่างได้เลยนะ @YT Regent ครับหรือเบอร์ติดต่อด้านล่างได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันนะครับว่าภายในห้องโดยสารเป็นประมาณไหนนะครับผู้ชมครับตอนนี้เราเข้ามานั่งในตัว Swift แล้วเนาะเราสตาร์ทเครื่องยนต์กันครับอันนี้ได้เป็นกุญแจแบบรีโมทเรียบร้อยนะ push start มีให้ครบนะครับเหยียบเบรกครับกระปุ่ม push start นะฮะ ชึ่งเดียวติดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูออปชันที่เขามีมาให้กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมครับ ว่าจะมีอะไรมาให้บ้างนะ มาเริ่มคุณผู้ชมครับที่บริเวณหน้าปัดเรือนไมล์เลยนะครับที่ผมแจ้งข้างต้นไปนะครับว่าคันนี้ของเขานะเลขไมล์เพียงแค่ 30,000นะครับ 3,113 กิโลนะครับเป็นหน้าปัดเรือนไมล์แบบอนาล็อกกึ่งดิจิตอลนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นการแจ้งเกี่ยวกับรอบเครื่องยนต์นะครับรอบสูงสุดนะฮะได้อยู่ที่ 8,000 รอบนะครับทางด้านขวามือผู้ชมครับจะเป็นการแจ้งความเร็วนะฮะความเร็วของเขาเนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่ 220 กิโลเมตรนะครับตรงกลางนะครับจะเป็นการแจ้งตำแหน่งเกียร์นะครับเกียร์ P นะฮะแล้วก็เวลาเราเปลี่ยนเกียร์ต่างๆก็คือจะขึ้นตามปกตินะครับยกตัวอย่างในไฟที่โชว์อยู่ผู้ชมครับเมื่อเราเอาเบรกมือลงนะครับไฟก็จะหายไปนะครับใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับพวงมาลัยนะฮะก็มีมาให้จากโรงงานนะครับเป็นพวงมาลัยดีไซน์สปอร์ตนะครับ3ก้านแบบนี้นะครับผมโลโก้ซูซูกิชัดเจนนะครับ multifunction มีมาให้นะครับรับสายโทรเข้าโทรออกได้นะครับเปลี่ยนคลื่นวิทยุต่างๆนะครับเปลี่ยนเพิ่มเสียงลดเสียงทำได้เช่นเดียวกันนะครับ test แตรหน่อย แตรดังปกตินะครับส่วนของเครื่องยนต์คุณผู้ชมครับเครื่องยนต์มา 30,000 กิโลจะเงียบๆแบบนี้นะครับผมเร่งเครื่องยนต์ให้ฟังเล็กน้อยครับมาดูรอบเครื่องยนต์กันนะครับว่าจะมีเดินสะดุดไหมนะฮะดูไปพร้อมกันคุณผู้ชม ประมาณนี้ครับนะเครื่องยนต์ต่างๆนะครับเดินติดเท้านะไม่มีสะดุดใดๆทั้งสิ้นนะ ส่วนต่อไปคุณผู้ชมครับบริเวณ Entertainment นะฮะอันเนี้ยนะครับมีการอัปเกรดเพิ่มเติมมาให้นะฮะในส่วนของจอ Android นะครับอันนี้ผมบอกก่อนว่าถ้าเกิดเป็นจอเดิมลงถ้าเกิดเป็นตรงรุ่นของทาง Suzuki นะครับจอเดิมของเขามันจะไม่มีนะฮะจะเป็นวิทยุแบบคลาสสิกอยู่นะครับแต่นี้เจ้าของเก่าอัปเกรดเป็นจอ Android มาให้แล้ว touch screen นะครับเชื่อมต่อแอปพลิเคชันต่างๆได้นะครับผมไม่ว่าเป็น Spotify ต่างๆนะฮะ Google Map Navigator ทำให้ได้เนาะตรงกลางคุณผู้ชมครับจะเจอกับไฟฉุกเฉินนะฮะ ใช้งานได้ปกติทุกอย่าง พร้อมกับนะครับหน้ากากแอร์2อันนะครับไม่มีฟันหลอนะหน้ากากแอร์สวยๆเลยนะครับขยับมาด้านล่างผู้ชมครับ ระบบแอร์นะครับเป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับ สวยๆพร้อมใช้งานนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้คุณผู้ชมนะฮะขับง่ายๆแน่นอนนะคอนโซลสวยนะครับ ส่วนต่อไปนะฮะในส่วนของคอนโซลกลางคุณผู้ชมครับคอนโซลกลางของเขาอ่ะวัสดุเนี่ยจะเป็นพลาสติก ABS ขึ้นรูปมานะครับพลาสติก ABS ขึ้นรูปมานะฮะยังไม่เป็นการหุ้มหนังนะแต่อยากให้ดูสภาพนิดนึงคุณผู้ชมครับ ไม่มีร่องรอยแตกรอยงาใดๆทั้งสิ้นนะครับคือพร้อมใช้งานมากนะฮะย้ำราคาหน่อยแล้วกันนะครับเปิดเลย 300,000 กว่าบาทผู้ชมครับเอาไปใช้งานได้นะ Suzuki Swift คันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวรองท็อปคุณผู้ชมในส่วนของเบาะของเขาอ่ะต้องแจ้งก่อนนะครับเพราะว่าเบาะของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับยังไม่ใช่เบาะหนัง ต้องแจ้งไปก่อนเลยนะครับแต่ผู้ชมดูคลิปของผมแล้วอยากให้อัปเกรดนิดนึงนะครับเปลี่ยนเป็นเบาะหนังหน่อยได้ไหมนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เช่นเดียวกันหรือไม่ก็นะครับ add ไลน์มาได้เลยครับที่ YTU Regent นะครับผมเจยินดีให้ความช่วยเหลือทุกท่านแน่นอนนะครับในส่วนของระบบความปลอดภัยครับผู้ชมครับเจ้า Swift คันนี้นะเขามีระบบของ traction control มาให้เรียบร้อยนะครับพร้อมกับปุ่ม idling stop นะครับกรณีเรา จะแบบว่าจอดติดไฟแดงต่างๆเราก็ทำการตัดเครื่องยนต์เป็นอัตโนมัตินะครับเมื่อเราเหยียบเครื่องยนต์นะครับหรือเหยียบคันเร่งนะฮะเครื่องยนต์ก็จะติดนะครับเพื่อเป็นการประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งรูปแบบนะครับของทาง Suzuki นะครับพร้อมกับ Traction Control นะครับมีมาให้นะฮะกรณีฝนตกต่างๆถนนลื่นนะครับ ระบบนี้ช่วยเหลือได้เยอะๆเลยนะครับมาดูแผงประตูด้านข้างหน่อยคุณผู้ชมครับว่าเขามีอะไรมาให้บ้างนะฮะมาเริ่มกันที่ด้านบนนะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นการบังคับจอยสติ๊กนะครับในการพับกระจกปรับกระจกต่างๆนะครับปรับได้ผ่านจอยสติ๊กตรงกลางเลยนะครับผมนะ ปุ่มพับกระจกต่างๆมีมาให้นะครับ ด้านนี้นะฮะเป็นปุ่มล็อกกระจกนะฮะ central lock มีมาให้เรียบร้อยกระจกออโต้1บานฝั่งคนขับนะครับบานอื่นเป็นไฟฟ้าได้เฉย วัสดุครับเป็นหุ้มผ้านะครับด้านบนเป็นพลาสติก ABS สวยๆพร้อมใช้งานนะครับผมเอาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวลองมานั่งเบาะแถว2กันดูหน่อยนะครับว่าคนสูง 175 แบบผมนะฮะจะสามารถนั่งเจ้า Swift คันนี้ได้สบายไหมนะครับมือเปิดประตูของเขานะครับอยู่ทางด้านบนนะบางท่านอาจจะสังเกตไม่เห็นนะครับอ่ะขึ้นมานั่งกันนะครับผมว่า feeling การนั่งต่างๆนะครับจะเป็นประมาณไหนนะครับ อึ๊บ อ่ะคุณผู้ชมดูนะครับผม feeling แถวแถว2นะ เบาะต่างๆนะครับเป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะครับเบาะผ้าสวยๆนะฮะพร้อมใช้งานไม่มีตึงใดๆทั้งสิ้นนะครับผมไม่ใช่ไม่มีตึงสิไม่มีแตกรอยงานะครับผมนะผมให้ดูขาหน่อยนะครับผมสูงที่175คุณผู้ชม175นะครับ legroom เนี่ยประมาณ1กำปั้นนะครับส่วน headroom ของผมนะประมาณ1กำปั้นเช่นเดียวกันถือว่าทำได้ดีนะครับในรถแนวสไตล์แฮชแบ็กนะฮะ feeling การนั่งแถว2ครับทำได้ดีนะครับไม่ได้อึดอัดเลยนะครับซึ่งบริเวณ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้แล้วกันนะครับ บริเวณเสา A เสา B ต่างๆเนี่ยกระจกของเขามีความกว้างนะครับทำให้นั่งแถว2เนี่ยรู้สึกไม่อึดอัดเลยนะครับคนสูงแบบผมนั่งแถว2ได้สบายๆนะครับ แล้วก็เบาะของ Swift เนี่ยสามารถปรับระดับได้ด้วยนะ เบาะแถว2เนี่ยปรับระดับนั่งทำให้สบายได้มากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรานะครับไปฟังราคาค่าตัวกันนะครับแล้วก็ insert เล็กๆน้อยๆครับของรถคันนี้กันไปดูกันครับเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับนะกับรถแฮชแบ็กนะที่ผมนำมาเสนอ 1 คันวันนี้นะครับผมซึ่งราคาของเขาเนี่ยอยู่เพียงแค่ 385,000 บาทเท่านั้นนะฮะเรทผ่อนคุณผู้ชมครับกรณีฟรีดาวน์นะฮะรับไปเลยสุดคุ้มครับเพียงแค่ประมาณ 6,000 บาทเท่านั้นเองนะครับหรือเกิดคุณผู้ชมนะครับอยากได้อะไรเพิ่มเติมในคันนี้ครับที่ผมแจ้งข้างต้นไปนะครับอัปเกรดเบาะหนังสักชุดหนึ่งดีไหมนะฮะหรือเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งดีอันนี้มาพูดคุยกันหลังบ้านได้นะครับเงื่อนไขผมขออย่างเดียวคุณผู้ชมครับเพียงผู้ชมนะฮะ add LINE ไปที่ YT Regent นะครับหรือไม่ก็ติดต่อสายด่วนสายตรงครับที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผมเจจาก Regent Home Car นะครับและทีมงาน Regent Home Car ทุกท่านนะครับพร้อมที่ยินดีช่วยเหลือทุกท่านนะครับผมนะหากชอบคลิปนี้ผู้ชมครับรบกวนนิดนึงนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Regent Home Car ครับ